ค่ะทุกคนสำหรับเช้าวันนี้นะ ก่อนเริ่มทำงานนะคะ ทุกคนนะคะ เราก็จะต้องกินวิตามินซีนะคะวิตามินซีนะคะของตาแบรนด์ลิฟเน็ตนะคะแบบนี้เลยขวดก็จะมีอยู่ที่ 30 แคปซูลนะคะ ทุกคน นะคะ ก็จะเป็นเม็ดออกมาเป็นสีส้มๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นสารสกัดนะคะของอะเซโรลาเชอรี่นะคะ แล้วก็มีในส่วนของมะขามป้อมนะคะ แล้วก็วิตามินซีทั้งหมดเนี้ยก็จะช่วยในเรื่องของการต้านสารอนุมูลอิสระ เสริมสร้างคอลลาเจนให้กับร่างกายนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ ป้องกันการเป็นไข้ได้ง่ายขึ้น เพราะว่าเรามีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง หรือว่าเราเจอมลพิษฝุ่นละอองนะคะ PM อะไรต่างๆเนี่ย ถ้าเรามีภูมิคุ้มกันที่ดีเนี่ยค่ะ ปัญหาที่เราจะเกิดขึ้นพวกสารอนุมูลอิสระที่จะทำให้เราเป็นไข้อะไรอย่างเงี้ย
มันทำให้เราเนี่ยไม่ป่วยง่ายไม่เป็นไข้หวัดเร็วนะคะ เพราะว่ามีวิตามินซีสูงมีมะขามป้อมนะคะ ตรงส่วนนี้จะช่วยปกป้องนะคะ เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน แล้วก็ส่งเสริมไปเรื่องของผลักดันคอลลาเจนในร่างกายเราให้ผิวเราผ่องใส มีภูมิคุ้มกันที่ดีผิวสวยกดตะกร้าได้เลยนะ